สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ช่วงบ่ายๆนี่ช่วงหลังจากพิธี เปิดเนตรเสร็จส พาโชคก็มาว่าท่านเพิ่นหรอกครับเพิ่นเปิดไปก่อนแล้วตาก็ได้ว่าเป็นหยังเดี๋ยวจะเอาที่หลังครับ เพิ่นเปิดไปแล้วมันจังได้ก็เห็นครับกับพอดี บาดนี้มาพ่อ บุญพลาครับ บุญพลานี่เป็นคนที่ใกล้ชิดกับ เจ
อนิตสาครับผมสวัสดีครับท่านส
อานิตสาครับ
คน
พาโชค
ลึงกันครับเป็นคน
ครับสวัสดีครับผม
ก็คือ
ลึงกัน
เหตุการณ์ที่ผมติดตามเจอนิตสา ผมกับบละสายตากันเพราะว่าผมไล่สดไป FC ก็ว่าอย่าไปทายตั้งแต่ซุ่มเต้นซุ่มฟ้อนหลายเจ้าอย่าลืมเจอนิตสาเด้อว่าสั่นซุ่ม FC ก็ได้ย่านผมลืมเล่าเด้
โอ้ มื้อนี้ละมาอยู่บ่ครับ
มาเราก็ย่างอ้อมสามรอบพุ่นละอ้อมแห่ปูตา
อ๋อ
เพิ่นบ่ปรากฏ
เดียวนี่
ที่
ตัว
ตาทิพย์นี่บาดผมก็ พยายามตามเล่าบาดก็ คุยกับเราแล้วว่าให้ ปูตาเดียวขึ้นแท่นก่อนประดิษฐานเรียบร้อยก่อนบาดนี้พ่อ
อ๋อ ครับ
ปูขึ้นแล้วแล้วบ่ทันสมบูรณ์ปานใดดอก
อืม
ก็คือกำลังสิแล้วน่ะเราก็เลยโทรมา
อ๋อครับ
ดีว่าผมตั้งสั้นไว้กระเป๋าหลัง
โอ้ครับ
บ่ได้ยินเสียงเลยเพราะว่าเสียงลำโพงจักเสียงจักจันจักเสียงคนเว้ามาใน
อ๋อครับครับ
โทรศัพท์ สั่นก็เลยหลับ มันสายเล่าน่ะเจอนิตสา
อืม เจ้อนิตสาเนี่ยหมายถึงเจ้ผู้ถือมาแล้ว7 ปีบ่ครับ
ผู้จะเป็นเจ้าภาพแม่น 7 ปีเจ้าภาพกองเหย้าแล้วก็ลงท่าน
ครับโอ้เราเป็นเจ้าภาพกองเหย้าแล้วกับเจ้าภาพลงท่านมันบ่
อาหาร 4-5 อย่าง ครับ ครับผมมาใน
อืม
เราก็โทรหาผมสายเขาผมก็เลยนำเราว่ามาทั้งหลังไปได้ทั้งลงท่านไปแล้วเราก็อยู่มีแฟนมีเล่าแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ย4-5 คน
โอ้ครับ
นั่งซุ่มกันอยู่
เราบ่ปรากฏตัวเลยตัวนี้
บานผมก็ไล่สดอยู่เนาะผมก็ถือไล่สดเราไปหาเราแล้วว่าอย่าไล่สดได้บ่โอ้ยได้ครับผมก็หันกล่องจากเรายืนกล่องนี้เนาะ
อืม ครับ
แล้วก็คุยแล้วก็เขียนให้3006
อืม
บานนี่ก็เราก็006แล้วก็30แล้วก็เลขกับ17ครับผม นี่แหละตัว
อืม
ลายมือเล่า
อันนี้เป็นลายมือเล่าเลยมันบ่ครับเนี่ย
แมนนี่ลายมือเล่าเลยครับนี่ 3006แมนเขียนให้จังสี่ครับ
เขียนให้เลยครับ
006นี่เต้
เฮงๆลำๆเรื่อยๆน้ำกัน ขอให้สุขสุขคน
3006 โอ้อันนี้เพิ่นเขียนให้เลข4ตัวให้เฮามาตัดเอาบ่ครับนี่
เลข3006เพิ่นตัดให้พร้อมเด้เ
เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย
โอ้เพิ่นมาตัดให้
พิ่นเฮ็ดให้พร้อม
เฮ็ดให้
เรียบร้อย
แม่น
เรียบร้อยครับ
โอ้
เพิ่นแยกออกให้พร้อม 006
แยกให้เรียบร้อยครับ
วิ่ง6วิ่ง0ตัวนี้เนาะ
มันก็30แล้วก็เลขเล่าบอกคือไผ
โอ้เลขล่างนี่สองตัวก่อน
อัน17นี่คือเลขกัน
ใช้เลขล่าง2ตัวมันหมายถึง
เลขล่าง 2ตัวกับ30นี่แหละ
โอ้หมายถึงว่า 30
ครับผม ครับแม่น
แล้วก็27 27หรือ17นี่ครับ
30แม่น 17ครับเลขกัน
โอ้ 17 โอ้
ครับนี่แหละคันวิ่งกันผู้มากเล่นวิ่งกับวิ่ง6ก็วิ่ง0ล่างกับ2ตัวก่อน อย่างนี้ล่าง2ตัวก่อน ครับ
สองตัวโอ้
สองล่างนี่2ตัวก่อนคือ
แต่ก่อน
โอ
30
คือ้
คือ 30
30 นะครับ
คือเราเขียนมากไว้ว่า
โอ้
แต่ตัวกันคือ
ล่าง2ตัวก่อนก็แสดงว่าเป็น
โอ
17
30ที่เราเขียนให้นี่แหละ
้แสดงว่า 30โอ้ครับครับครับโอ้อันนี้สพโชคคือปึกแห้งแต่เนาะเนาะว่าเข้าใจภาษาครับ
ครับนี่แหละ ผมก็เข้าใจนี่แหละผมก็อ่านเหมือนกัน
ครับครับโอ้ก็ขอบคุณบุญพลาหลายๆเด้อในคันบุญพลาบ่ชี้แจงให้ฟังนี่บ่ฮู้เด้นี่
ล่างครับครับครับเอาให้เลยด้วย ได้เงินได้สั่งได้แปลงน้ำเงินตัวครับ
ครับโอ้ครับครับ
ตามนี้แหละครับพี่น้อง
ตามนี้เนาะ
ครับครับขอบคุณ
3006นี่เนาะครับ
เรื่อยๆน้ำกัน
ครับอันนี้ก็โอ้ต้องขอบคุณบุญพละครับที่อุตสาหาตัวเลขตัวนี้มาให้ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
อนิตสาครับผม
อันนี้
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับเลขเจ ที่ถูกมาแล้ว7 งวดนะ7 ปีถูกมาแล้ว7 ปีเจอนิตสา
อันนี้
ก็มีเบอร์โทรเพิ่นนี่หรอกแต่บ่ได้โทรครับเอาก็ขอบคุณบุญพละหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับที่ให้แนวทางครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็สิพาพี่น้องย่างก่อนพอย่างไปเบิ่งรอบๆก่อนว่าเพิ่นได้หยังแน่อยู่แถวๆนี้ครับ สิพาไปเบิ่งปูตาเดียวตอนนี้เพิ่นขึ้นประดิษฐานแล้วครับ เพิ่นเปิดเนตรไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่น้องก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วก็บางคนก็ไปกินข้าวกินปลากันครับ บาดนี้ก็ส พาโชคก็สิเข้าไปพุ่นแล้วครับทั้งประลัมพิธีครับ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ ครับ เมื่อนี้ก็หลากหลายครับมีผู้คนมากมาย มีช่อง YouTube เยอะแยะครับ
สองพระองค์นี่มันก็ต้องมีองค์ใดองค์หนึ่ง
ครับ
บ่วันเสาร์ แต่ว่าของปู่ตาเดียวนี่คือ503กับ32เนาะ ของปู่ริสุโตนี่วันเสาร์ เขา บ่ไปหลายโตมันต้องมีสองพระองค์นี่มันก็ต้องผู้หนึงอยู่ล่างผู้หนึงอยู่เทิงละไปขอว่ามาบอกกันอยู่นี่ นั่นน่ะ เป็นแค่แนวทาง
โอ้ยมาที่หลังหมูเจ้ มาที่หลังหมูขออีกนะครับขอจักรอบนะครับ
เอาก็ยังว่าปูตาเดียวมื้อนี้เพิ่นลงประทับร่างของแม่นางนั่นเนาะเพิ่นให้503กับ32เพิ่นว่าเพิ่นเป็นปูตาเดียวเพิ่นอยากได้องค์ญา
โอ้ครับ
ไม่ฉะนั้นละบัดนี้เฮาก็ต้องฟังไว้ของปูตาเดียวมื้อนี้ บานนี้มื้อวันเสาร์นี่27นี่ก็ของปู พรันตีไกรสอนปูริสโต ในสองพระองค์นี่มันก็ต้องมี องค์ใดองค์หนึ่งละวะ
เล่าให้ฟังเลขไทยกับตามเด้อ เลขปูนี่แน่นอนที่สุดปูสีสุโธนี่แน่นอนที่สุด
จ้ะ
ก็สีแน่นอนที่สุดนี่เพิ่นไปบอกข่อยน้ำเลยนี่บ่มีขาดคันว่าลามก็คือลามบนก็คือบนเลขปูนี่บ่มี
งวดนี้เพิ่นให้เพิ่นให้บอกจะบอก
มีหลายตัวพร้อม
เพิ่นให้ตัวใดจ้างวดนี้
ถ้าเพิ่นให้เนี่ยเพิ่นสิให้ตรงๆเลย
ตัวไหนตัวไหน
วันนี้ได้ไปครับ
มันก็ว่าหาเพิ่นยังไปบอกคนลุกนั่นนะ
โอ้ วันนี้ได้ตัวใดครับบัตรโทษ
วันนี้ก็ฝันแต่เพิ่นบอกกันละฝันว่าเพิ่นว่าคันมึงอยากเบิ่งดวงมึงขึ้นแต่งขันหา เพิ่นก็บอกว่า ถ้าขึ้นดูดวงอ่ะให้ขึ้นขันหาเพิ่นวางซี่ หรือแม่นเพิ่นบอกเลขบ่ก็บ่ฮู้
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็เล็งไว้แล้วล่ะว่า
เลขไว้ตัวใดครับเลข
ขันหารมา
ครับ
ถ้าตีเป็นหาหาตัวเดียวก็ได้ หรือตีเป็นขันหนึ่งอันมันก็เป็นหนึ่ง
โอ้
ขันมันศูนย์ก็เป็นศูนย์ก็ได้
ครับครับ โอ้เป็นศูนย์ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้จี
ขันนี่เป็นเจ็ดเลย
เป็นเจ็ดเหรอ
โอ้เป็นเจ็ดว่าสั้นเจ๊จินดาบอกเป็นเจ็ดครับพี่น้องครับ
เป็นเจ็ดเหรอ
บ่ขันข่อยไม่ได้เป็นเจ็ดอย่างเดียว
จากแล้ว
ข่อยบ่ตีเป็นศูนย์จักเที่ยง
ครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะครับเนาะ
แล้วแต่ว่าตีแต่ว่าเขาตีย้ำไหนมันก็เป๊ะอยู่เลย
คุณตาซื้อ677ว่าสันละวาเนาะพอเนาะซื้อ677แม่นบ่ครับ อืม นี่ พอเรามาจากขอนแก่นเราซื้อ677ว่าสันเนาะพอเนาะ เอาต่างคนต่างมุมมองเนาะครับเนาะเดี๋ยวย่างไปเรื่อย
แล้วก็โม่วันที่หนึ่งเนี่ย
ๆวันนี้สิไปทั้งพี่หรอกครับ พี่น้องครับสิไป ทั้งหาอีพอฤาษีผี พี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปหาอีพอฤาษี ครับ
เบิ่งในยูทูบว่า ฤาษีเขาโพทอง มันเดียว ไม่เอง
ให้พ่อหวัดดีครับกินข้าวกินน้ำไปครับ
ว่ากินแล้วทีเดียว
โอ้กินเที่ยเดียวแต่มื้อเช้านี่บ่ที่พ่อผมหมดบ่ครับ
คนละที่ครับ
โอ้พ่อผมอยู่กับคุณพ่อมื้อเช้านี่คุณพ่อสิกลับหรอบ่ครับหรือจังได สิไปส่งรถเพิ่นแล้วคันสิเมื่อกันครับ
นะ เราต้องถวายน้ำทุกใส่เนาะ
เล่ไปเอาน้ำมาในเล่
น้ำเย็นมาแล้วกินครับ
ถามมาอรหังของความกันมันแล้วก็
อืม
มีพระโพธิกับอันด้านไหนถามอันไหน
ถาม
จะถามอีพ่อ มาตั้งแต่หมู่บ้านนี่ละเนาะ
บ่แห้ง
อีพ่อนี่ก็ไปอยู่ป่าผมเมื่อคืนนี่
นั่นนี่เป็นครับ
แม่น
แม่นคนละ
นอนอยู่แถวเมมพุ่น
อุ้ยพ่อมาแต่เมื่อคืนนี่ดิผมว่าไม่พ่อมามื้อเช้านี่
บ้านนี่เอากินน้ำสักวัน เอาน้ำเย็นๆนี่ให้โชคให้ลาบไหลมากขึ้นน้ำตัว
ลาบก็ยาหายาก็ดอกเพราะว่ามันเป็นร้านค้า เมื่อเขาแจง ราคาลาบยางยากคือแล้วโศกเพราะอะไรเนี่ย
เป็นจังไหนล่ะโชคว่าใดตัวใด
หือ
ตัวใด
โศกคือว่าเป็นโตกันมา
โชคเป็นโชคก็ต้องเป็นตัวแล้วเนาะโชค
หาที่สองขาดโต
542ขาดตัวครับ
ว่าจังไดกับอายุพ่อเกิดนี่ก็2482มั้ย
2482
482
2482
2482วันกันปีพศเกิด ถ้าก่อนนี่ก็พ่ออายุเนาะ เป็นเจ้าล่ะ
อืม
เอาไปสิไปเสื้อเนาะอายุน้อยปัดเนี่ย19ว่าซั่นโอ้ย
<laughs>
โอ้ปู
คุณพ่อมาจากกันบ้านไหนครับ
บ้านเราโปกโพ ฤาษีหลวงพ่อทอง
ฤาษีลงโพโท
ฤาษีร่มโพธิ์ทอง
อยู่แถวกุมภาวะปี
แถวกุมภาวะ
แล้วก็เจ้าก็ไปถ่ายอยู่หน้ารถกัน ถ้าก้อนนี่พอก็เอารถมาจากบ้านเนาะ มาจากเพิ่นมาก็ จากรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปจูอัน ขั้นต้นท้ายไหม มันก็เรียนเขาก็หา22
อืม
มันก็บังเอิญไปออกของเขา
ค่ะ
มานี่กินดากันมาสัวอายุกัน
ค่ะ
ที่แรกพอกันยางโอ้ยางปั่นผู้เบ้าเนาะ
อืม
อายุหลายไปเลยเนาะ ก็ว่า19 ปีเนาะ เอาที่ผู้เสียจะคนดอก
<laughs> อ๋อครับ
ปากหลง ปากหลงไป วันนี้ก็ว่ายังทันละ
อียังก็ขาดตัวคุณพ่อผมฟังว่าท่านนี่บางหนึ่ง
52ขาดโต
542ขาดตัว
ขาดตัวนะครับ ไม่ต้องต่อไม่ต้องลองนะครับ
ต้องต่อต้องรอง
2482
อันนั้นเมื่อคืนนี่ก็ไปนอนอยู่ป่านี่ย่ำคักย่ำแน่เลยแม่นบ่
ไม่อยากไปเขาเจ้าก็มาเรื่อยๆแล้วก็ ทำนั่นล่ะก็ทำ คือว่านั่นไปก็หลายก็บ่ได้
542 ขาดตัว
เดี๋ยวนี้เฮามาสถานที่นี้เฮาต้องเคารพสถานที่เพิ่นเด้
ครับผมถูกต้องครับ
แม่นบ่เก่งมาใส่ก็ย้ายมาเก่งนี่
ครับผม
แต่คุยกับเพิ่นนั่นล่ะกับลูกพระส่งแล้วเข้าใจกันแล้ว
ครับ
คุยกันมื้อคืนมื้อเช้า คุยกันแล้ว
จ้ะ
แต่คงสิเป็นจังซั่นล่ะเด้อ เลขหางประทัดมันสิเห็นตัวแล้วมันล่ะ ก็ว่ากันเอา แต่มันก็รอให้ซ้ำนั่นล่ะเนาะสามัน
ครับ
ผู้หมุนก็อยู่บางกอกผู้บอกอยู่อีสาน
ครับ
อืม
ก็ไกลกันก็ดอกกันเดียว
<laughs>
ติดตามเป็นแนวทางเบิ่ง ทางแท้มันนั่น กับอายุจินดาละอายุจินดา
ไปกระถอยตัวอายุ 19 ว่าซั่น
อายุที่จินดานี่ตอนนี้ก็
เอามาแต่ไสเนาะอายุปานใดอายุ 19
ฮะ
อายุกินดาเท่าไหร่ครับ
อายุ 46 ปีว่าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เออนั่นล่ะ
อันบ้านใหม่
ลูกขนาดฮะ
คือว่าบ้านอิหยังก็ค่ะ
นั่นล่ะ
ลูกหาอายุ46ปี
เออ46 ก็ยังเจ้าแล้ว
เมื่อคืน ฮะ
ก็มักเว้านำคนอายุ46กันล่ะ
บอกแล้วว่าเพิ่นอายุ64
อืม
64กับ64ชัดก็46อะไรเนาะ
อืมครับ
ตั้งแต่หลอกหลายๆมันลายเด้อฟังเอา
ครับครับ
บอกหลายมันหลายแล้วเอาซ้ำนั่น
อืม
ฟังเอา
จับใจ
กสิมาวันที่ตัดโอ้ย
วันที่27
เยอะ
<laughs>
ครับเยอะเลย
นี่พอเราสิมาใหม่อยู่
มาเมื่อไรก็พอมาเมื่อไรก็
ยศ งานเหมือนกับงานวันที่27บ่ ปฏิว่าวันที่3มันก็เลยวันที่27 วันที่วันนั้นน่ะจังว่าสิมาวันที่31จะบ่ได้มาหรอกติ แต่สิเพิ่นบอกให้มาอยู่ดีล่ะ
อืม
เพิ่นบอกให้พ่อมา
เพิ่นบอกให้มาให้ติพ่อ
แต่บ่พ่อมาก็ให้โทรมายามมื้อเช้าเพิ่นว่า เพิ่นคือสิเป็นห่วงอยู่ เอาอันนี้มาถวายเพิ่นอันหนึง
เขียนไว้เนี่ย
ว่าเนี่ย
โอ้ คือได้ไม่เท่างามโพดน้อยพอเนาะ
เขาเขียนให้เนี่ย
เขียนบ่เป็น
เขียนว่าเป็นบ่ปู
บ่
เขียนตัวแดงจึ้งครึ่งก่อน
เจ้าเขียนบ่เป็นเจ้าก็บ่ต้องเอา เนาะ
ครับ
เราก็จังน้อยไปเล่นมีรถจังน้อยก็หมัวเศร้าก็หลายมื้อเช้ากับก้มเดียวกันนี่ล่ะพุ่นไล่ๆเขาเจ้าก็นำไปท่านอยู่พุ่น
ครับ
ท่านอยู่รออันพาแซวใหญ่พุ่น
ผมไปเลาะหาพ่ออยู่ให้พ่อเราเมื่อหรือว่าเราคือบอกว่าให้มาหารถว่าซั่นดอก
หารถพุ่นละมันทันแล้วแล้วก็จังนั่นพิจารณากันไป
ครับ
ตัวใดก็จ้าปู
ถ้ามัน ขาดตัวแล้ว
ขาดตัวแล้ว คือเริ่มเนาะบัดนี้
ลืมว่าเอาหรือผู้จำอะไรหรอกที
842
542
542ขาดตัวเลขอีพอเรา542ขาดตัว
542กัดตัวไม่ต้องต่อไม่ต้องลอง
พศเกิด 2 2482พศเกิด
2482
24
82
482
พศเกิด ก่อน2482อายุ19ปีคนก็บ่เสียเนาะ
อืม เงินว่า
มันเราไปที่เชียงย่านดีแล้วนะคน
อืม นี่พ่อเราเกิด2482แต่เราบอกว่าอายุเราเพิ่งได้19ปีว่าซั่นงวดที่แล้ว
ก็นั่งอยู่นี่ล่ะ ตอนนั้นนั่งอยู่กินดานั่ง
อายุอีพ่อได้ตัวใดงวดนี้
แต่คุยกัน
คือว่าบ้านหยังก่อ
บ้าน
ยายบอกว่าอายุมัน
ลมโพทอง
อืมครับ
จะหลงเนาะ
อีหยังเดี๋ยวปู
บูฤาษีลมโพธิ์ทองครับ
ปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทอง
ครับก็ขอบคุณที่พ่อหลายๆเด้อครับเด้อ
โพทอง
เอาเจริญเจริญเด้อโศกหมานเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
บ้านใหม่
ครับผม
สุวรรณ
ครับนี่แหละครับก็คือเสียงอีพ่อฤาษีลมโพธิ์ทองครับ
เอาบ่แม่น เดี๋ยวนี้ก็ว่าไปเลยบอก
เราก็บอก
ว่าไปแล้ว
ให้ชัดเจนครับ ครับ542ครับพศเกิดเล่ากับ2482เด้อครับพี่น้องก็จำเอาไว้ครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ